สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมารีวิว ความคืบหน้านะครับบ้านของ น้องแพรวานะครับ ก็คืบหน้าไปได้เยอะเลยนะครับ แปดสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับเก้าคูณเก้านะครับ โรงรถก็สามคูณเก้าเมตรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทาสีอยู่นะครับก็เป็นสีแดงนะครับ เป็นเส้นสายสีแดงแล้วก็ตัดกับผนังสีขาวนะครับ โรงรถตรงนี้ก็ มีการเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เสาสี่ต้นนะครับ เป็นเสาหล่อในที่เลยนะครับ เสาหล่อในที่หน้าแปดนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโรงรถนะครับ ปูนก็เพิ่งเทเลยนะครับฟุตบาทรอบบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ฟังก์ชันโรงรถนะครับ ยาวเลยนะครับ ด้านหลังก็ ต่อเติมเป็นห้องครัวนอกนะครับห้องครัวแบบไทยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของ เอ่อช่างแถวนี้นะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมด้านหลังของบ้านหลังนี้นะครับ สามห้องนอนสองหนึ่งห้องน้ำนะครับ ตามแบบก็สามห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับเจ้าของบ้าน ลดจำนวนฟังก์ชันลงนะครับให้เหลือเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงโอ้ยไม่ใช่สิห้องโถงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มาทำห้องครัวอยู่ข้างหลังนะครับ ตามแบบก็มีระเบียงหน้าบ้านด้วยนะครับแต่เจ้าของบ้านก็ ไม่เอาระเบียงครับก่อทึบเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหลังนะครับ บัวปูนนะครับตามประตูหน้าต่างนะครับเป็นบัวปูนปั้นทาสีแดงนะครับ เดินดูรอบๆนะครับ แปดสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับ ห้องครัวแยกนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังจะย้ายหน้างานนะครับ ไปอำเภอเฉลิมพระเกียรติ สัมภาษณ์ทีมงานหนะครับ นี่ครับ <laughs> จะไปไหนนะจะไปหน้างานไหนเฉลิมพระเกียรติบอก
เหลือพระเกียรติครับ
ครับโอ้ ที่ เฉลิมพระเกียรตินะครับก็ที่ผมไปรีวิวเมื่อช่วงเช้าเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือ อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับบ้านนี้ก็หันหน้าไปทาง ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือนะครับทีมงานกำลังเตรียมข้าวของนะครับย้ายหน้างานย้าย หน้างานนะครับบ้านคุณออสอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ อันนี้ก็อีกอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของหน้าบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับห้องนอนสองห้องนะครับสี่คูณสามนะครับ ฟุตบาทรอบบ้านครับฟรีเลยนะครับหนึ่งเมตรรอบบ้านเลยนะครับ ช่องแสงวงกลมตรงนี้ก็เจ้าของบ้านซื้อมานะครับ ด้านบนก็เป็น สีน้ำตาลเข้มๆนะครับ ทาอยู่ตรงไม้ฝาเทียมนะครับ ตรงนี้ก็กรุด้วย หินอ่อนสีดำนะครับ หินอ่อนสีดำ เฉลียงตรงนี้ก็จะเป็น ตามแบบมันจะมีระเบียงเหล็กกล่องกันตกนะครับทาสีดำนะครับ เจ้าของบ้านก็ เปลี่ยนเป็นผนังทึบเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นนะครับ ฝ้าตรงนี้ก็เจ้าของบ้านก็ขอเพิ่มนะครับเพิ่ม ตามงบก็จะมีแค่ตรงห้องโถงตรงนี้นะครับ เจ้าของบ้านก็เพิ่ม ห้องโถงทางเดินตรงนี้นะครับเพิ่มฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ดูหรูหรานะครับท่านผู้ชมห้องโถงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ห้องโถงก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ตรงนี้ตามแบบจะเป็นเฉลียงนะครับระเบียงเหล็กกล่องกันตกนะครับ ห้องโถงนะครับ ห้องน้ำก็มีอยู่หนึ่งห้องตามแบบแปลนเดินจะเป็นห้องน้ำสองห้องนะครับ ฝ้าสวยงามทีเดียวนะครับเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ มีอยู่ในห้องโถงเท่านั้นนะครับแล้วก็โถงทางเดินนะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งนะครับ ของฝ้าห้องโถงนะครับอันนี้คือฝ้าห้องโถงนะครับ ห้องนอนนะครับเรามาชมห้องนอนกันนะครับ สี่คูณสามสองห้องเลยนะครับ ช่องแสงสองด้านนะครับ ยิปซัมฉาบเรียบโคมไฟสี่โคมนะครับ ระบบไฟก็เดินเรียบร้อยแล้วนะครับห้องด้านหลังนะครับ นี่ครับ ยิปซัมฉาบเรียบนะครับ หลังบ้านนะครับ ปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับสวิตช์อยู่ด้านบนนะครับ ชอบฝ้ามากเลยครับฝ้าสวยมากครับ เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวมตรงนี้ก็ ทำผนังกั้นไว้นะครับ ผนังกั้นไว้นะครับ ระหว่างห้องโถงนะครับห้องโถงด้านหน้านะครับ ห้องน้ำนะครับ โอเคครับ ห้องนอนห้องที่สามสามคูณสามเมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ ประตูขึ้นลงหลังบ้านนะครับ เดินมาก็เชื่อมมายังห้องครัวนะครับ ห้องครัวตรงนี้ก็อย่างที่พูดไว้เป็นห้องครัวแบบไทยๆนะครับ ทำอาหารแบบจริงจังสไตล์ อาหารไทยๆนะครับ โถงทางเดินนะครับ ยาวเลยนะครับ ห้องนอนนะครับ โถงตรงนี้แล้วก็โถงตรงนี้นะครับ ห้องนอนตรงนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของบ้านน้องพยาบาลครับ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มารีวิวให้ดูครับ ความคืบหน้าครับ ถือว่าคืบหน้าไปได้เยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า อัปเดตหน้านะครับ สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ